สวัสดีครับ ผมคือนายไอล็อกนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ root เครื่องนะครับ ง่ายๆครับ พวกรุ่น iris สามห้าสาม นะครับ เขาบอกว่า root กันไม่ได้ครับ จริงๆแล้ว root ได้ครับ แค่เราใช้โปรแกรม King Root อ่ะ เนี่ยโปรแกรมเนี่ย King Root เพียงแค่ใช้โปรแกรม King Root ก็สามารถ root เครื่องได้ครับ คุณไปโหลดได้ที่โฟแชร์ครับ ก็ King Root ก็โหลดแค่แป๊บเดียวครับ ที่โฟแชร์ ก็วิธี root นะครับ ผมจะไม่สอนโหลดนะ ก็ไปหาเอาเองก็ได้ วิธีโหลด วิธี root นะครับ เนี่ยครับ ถ้าขึ้นเนี่ยคือว่า root เสร็จนะครับ ถ้าขึ้นติ๊กถูกเนี่ย คือว่า root เสร็จ ถ้า root ครั้งแรกครับ มันจะ restart เครื่องใหม่ reboot อ่ะ แล้วก็มันก็จะมีโปรแกรมที่โผล่มา เนี่ย ที่ผม root ไปแล้วก็มีอยู่แค่เนี้ย ส่วนการเช็ค root นะครับ ก็เข้าไปที่ root checker อะไรอะ basic root checker basic คลิกที่ตรวจสอบการ root ครับ เนี่ย ถ้ามัน root โปรแกรมนี้ <coughs> เครื่องนี้ root แล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ง่ายๆครับ วิธี root ง่ายๆ ก็ไปโหลด เดี๋ยว ตอนแรกนะ ผมจะบอก คุณไปโหลด King Root มาก่อน แล้วก็ root เครื่องซะ แล้วก็ไปโหลด Xmod Game มา ไปโหลดได้ที่ Mobogenie ครับ เนี่ย Mobogenie ส่วนวิธีทำก็เข้าไปที่ Xmod Game ครับ แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะตรวจสอบอะไรเนี่ย ง่ายๆครับ นี่ครับ มันก็จะมีสิ่งที่เรายังไม่ได้รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปรู้ทีหลัง นี่ครับ คุณคลิกที่ King Root นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วกดผิด ลืมลืม ขออภัยนะครับ นี่ครับ คลิกที่นี่ นี่ครับ มันก็จะตรวจสอบการรู้นะครับ ถ้ารู้เสร็จก็คือติ๊กถูกนี้ ส่วน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ